วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนเพลง ไม่บอกเธอนะครับ คุณจะต้องฝึกไล่สเกล C ให้คล่องก่อนนะ พอเสร็จแล้วคุณลองเล่นที่สายเปล่าสาย 4 ดูนะครับ สาย 4 สายเปล่า แล้วก็กดแล้วก็มาสาย 3 แล้วก็ดีดสายเปล่าสาย 2 6 ทีแล้วก็กดช่องที่ 2 ช่องที่ 1 และไปประจำอีกทีนะครับ และประโยคที่ 2 ก็คือเล่นเหมือนเดิม แต่เปลี่ยนโน้ตตัวสุดท้ายมาเป็นตัวนี้ช่องที่ 2 ประโยคที่ 3 สายเปล่ากดช่องที่ 2 แล้วก็ช่องที่ 1 สาย 2 แล้วก็มาสายเปล่าสาย 1 6 ทีแล้วก็กดตรงนี้ 2 เส้น แล้วประโยคที่ 4 เปลี่ยนโน้ตตัวสุดท้าย เล่นให้ดูอีกรอบช้าๆ ประโยคที่ 2 ประโยคที่ 4 อยากขยับเข้าไปใกล้ๆเธอ